มาดูที่หน้าหนังสือพิมพ์กันเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพาดหัวตัวไม้ของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะพูดถึงเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่ค่ายทหารนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ปรากฏว่า ไม่ใช่เฉพาะในแถบกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเท่านั้นนะคะที่มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ระเบิดกระทรวงสาธารณสุขห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวานอันนี้ยังอยู่ระหว่างการหาหลักฐานคลี่คลายคดีกันอยู่เลยนะคะปรากฏว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีเหมือนกันแต่อันนี้เกิดขึ้นเมื่อตอน 2 ทุ่มของวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายนที่ผ่านมามีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว2 ครั้งบริเวณสนามหญ้าของกรมรบพิเศษที่ 5 ค่ายขุนเณรถนนโชตนาตำบล ดอนแก้วอำเภอแม่ริมนะคะก็ทำให้ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับที่เกิดเหตุพากันตื่นตกใจออกมาดูค่ะต่อมาช่วงบ่ายวันที่ 10 กันยายนนะคะผู้สื่อข่าวก็สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายทหารที่อยู่ภายในค่ายก็ได้รับการปฏิเสธที่จะให้ข่าวโดยอ้างว่าเป็นการฝึกซ้อมยุทธวิธีภายในเท่านั้นแต่จากรายงานของหน่วยทหารก็ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการยิงถล่มด้วย M79 จากรถปิกอัพสีบรอนซ์ทองนะคะที่จอด เลียบคันคลองข้างกรมรบพิเศษแล้วก็ยิงถล่มเข้าไปในค่ายถึง 5 ลูกด้วยกันค่ะแต่ก็เกิดระเบิดขึ้น 4 ลูกอีกลูกหนึ่งหัวระเบิดไม่ทำงานเบื้องต้นไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าสร้างความเสียหายใดๆนะคะเนื่องจากว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นสนามหญ้าที่ใช้ฝึกกระโดดร่มนั่นเองขณะเดียวกันบริเวณหน้ากรมรบพิเศษที่ 5 ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและมีการเสริมบังเกอร์ขึ้นมาด้านหน้าเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นอีกนะคะทางพลโทธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินแม่ทัพภาคที่ 3 ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบทราบว่าเป็นการยิงวิถีโค้งจากระยะไกลอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุไม่ได้จัดกำลังเข้าไปสนับสนุนเพราะว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นสามารถที่จะดูแลได้อีกทั้งกำลังทหารรักษาการก็มีอยู่เพียงพอเพียงแต่ว่าได้ย้ำให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ